ค่ะนี่คือบล็อกโคลี่นะคะ ปลูกไว้มีดอกแล้วจ้า ค่ะเราก็จะมาชมบล็อกโคลี่กันจ้ะ บล็อกโคลี่นี่สวยมากเลยนะคะ ก็กำลังจะออกดอกค่ะ ต้นสวยงาม ต้นโต ต้นใหญ่ แล้วก็สูงนะคะ ก็สูงค่ะ ไม่ ไม่เตี้ยมากนะคะ ใบก็จะเป็นมันๆหน่อยนะคะ นี่ออกดอกแล้ว นี่จริงๆนี่คือผัดได้แล้วนะ ต้นนี้นะ ต้นอุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็กำลังจะจ่อดอกติดดอกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผัด คือมอคโคลี่นี่เป็นพืชที่แบบว่ามีต้นสูง นี่คือต้นอวบมากเลยนะคะ ผัดได้แล้วเนี่ย ผัดได้แล้วค่ะทุกคน มองขึ้นไปนะคะ บนนู้นก็จะเป็นต้นเฟิร์นค่ะ ข้างบนนู้นก็จะดอกด้วยนะ นะคะ ปลาหวังเฉินนะคะ อืม เอ้ย ผักสวนครัวจ้ะทุกคน ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ก็พื้นที่ว่างตรงไหนก็ปลูกใส่ตรงนั้นเลย ก็ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามแล้วก็ได้ประโยชน์จากพื้นที่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ต้นไม้ก็ต้องการน้ำหน่อยนะคะ เพราะต้องเอาน้ำมารดทุกเช้าเลยจ้ะ นี่ก็พี่ตีเพิ่งเอาแบบน้ำมารดนะจ๊ะ พี่ตีก็คือจะเป็นแฟนของพี่ตุ๋ยนะคะ ค่ะ มาชมต้นมอคโครี่จ้ะ มอคโครี่กับกะหล่ำปลีค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มาพาทุกท่านมาชมผักกะหล่ำจ้า ผักกะหล่ำงามมากเลยจ้ะ ผักกะหล่ำข้างรั้วนะจ๊ะ ผักกะหล่ำริมรั้ว ริมรั้วบ้านของพี่ตุ๊กจ้า เพื่อนก็ปลูกไว้เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะทุกคน ค่อนข้างที่จะงามมาก ปลูกเองนะคะ ปลูกเองเอาไว้ผัด เอาไว้ทำอาหารนะคะ ก็นี่แหละ ผักปลูกเองเพื่อนไม่ได้ฉีดยานะคะ ทุกคนก็ผักนี้ไม่ต้องฉีดยาเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูมอคโคลี่นะคะ มอคโคลี่ มอคโคลี่ก็ ก็สวยจ้ะ แล้วก็มีดอกด้วยนะ วันนี้นะคะเราก็มี มีผักมอคโคลี่ค่ะมานำเสนอนะคะ นี่คือบ้านของพี่ตุ๋ยจ้า พี่ตุ๋ยแล้วก็เฮียตีเนาะ เพื่อนก็ปลูกมอคโคลี่อยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน ออกดอกแล้วจ้า เราก็มาดูดอกมอคโคลี่กันนะคะ นี่เลยดอกมอคโคลี่ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ นี่ก็คือช่วงเช้าเช้านะคะ เช้าเช้า อันนี้คือกะหล่ำ กะหล่ำปีใช่ไหมเฮียพี่ตี
ครับ
กะหล่ำปี นี่คือกะหล่ำปี
กำลังห่อ
ใช่ใช่ กำลังห่อค่ะกะหล่ำปี ปลูกเองปลูกง่ายอยู่นะคะเนี่ย ของพี่ตีปลูกงามงามค่ะทุกคน มีมอคโคลี่ โอ้ย มี
กำลังดอกใหญ่
จ้ะ ผัก สวย เราก็จะมารีวิวบ้านสวยนะคะ
ข้างบ้าน
ข้างบ้าน
ง่าย
นี่ต้นมอคโคลี่นะคะทุกคนเนาะ กะหล่ำปีค่ะ มอคโคลี่จ้ะ มอคโคลี่
เอาดอกใหญ่เอาดอกใหญ่พระ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
มาแล้ว เจ็ดสี
<laughs> นี่ นี่ดอกโตมากค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะ กะหล่ำปีสวยมากค่ะ เพื่อนก็จะ อากาศดีดีค่ะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเพื่อนก็รดน้ำเสร็จก็นี่แหละเรียกน้องสาวมารีวิว สวยมากเลยจ้านี่ กะหล่ำปี กะหล่ำปี <laughs>